ครับต่อไปก็ มาดู Resident Evil 4 นะครับ ต่อไปตาก็จะย้ำเลยนะครับว่า รอบนี้เป็นรอบ2นะครับ เป็นรอบ2ซึ่ง ต้องผ่านรอบหนึ่งมาก่อนเล่น รอบหนึ่งแล้วก็เราเลือกที่เราผ่านมา จากราวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เอ็กต้าให้เล่นนะครับเนี่ย ต่างๆมากมายนะครับของเอด้าของ เมอร์เชนของพ่อค้านะครับโอ้ยก็อยากเล่นพ่อค้าเหมือนกันเดี๋ยวตาจะเล่นให้ดู มันไปหลบได้ยังไงมีเหตุผลนะ ไปหลบเพื่อขายของ <coughs> แต่ตาก็จะโหลด จากราวหนึ่งเห็นไหมครับหลังจากเคลียร์ รอบหนึ่งแต่ ตาใช้11ชั่วโมงเห็นไหมครับบางทีก็เล่น ไปให้อาหารน้องหมาบ้างไปให้อาหารวัวบ้างไปให้อาหารปลาบ้างนะครับ ทำให้ เสียเวลาเยอะนะครับ น่าจะประมาณ9ชั่วโมงแต่รอบนี้ตาก็จะ มีอาวุธที่เพียบพร้อมมีอะไรที่เพียบพร้อมนะครับ ก็เข้าไปราวหนึ่งนะครับที่เอ็น คัตตูมก็เสื้อผ้า special ก็คิดว่า ไม่สู้แบบ original เนี่ยก็จะใช้ normal เหมือนเดิม เป็นระดับ
Got some rare things on sale, stranger.
professional นะครับ
What are you selling?
เล่นแบบ ยากมาก ตาก็จะ ขาย ขีดจำกัดเรื่องกระเป๋านะครับตาก็เลยต้องขาย
Ah.
Broken Butterfly ซึ่งจะใช้
<laughs> Thank you. Is that all?
Magnum Ammo
<laughs> Thank you.
ก็ขายไปก่อน
What are you buying?
อย่างที่ก่อนจบเกมนะครับเพราะว่ามันจะมีอาวุธขึ้นมาเยอะนะครับ ตาก็เล่นมาทุกอาวุธแล้วแหละ Punisher ก็เป็นพวก handgun Blacktail Matilda นี่แหละ 70,000 แต่เปลืองกระสุนมากเลย Broken Butterfly เห็นไหมขายออกมา 19,000 ต้องมาซื้อคืนเนี่ย Killer 7โอ้โหนี่ คล้ายๆไอ้ใช้.45เหมือนไอ้ Broken Butterfly นะครับ Riot Gun น่าสนแต่ตาใช้ ของดั้งเดิมนะครับก็คือ shotgun เมนโทเวอร์ เนี่ยน่าสนใจคือ ปืนหัวจรวดใช้ไม่จำกัดไม่ต้องเติมกระสุนไม่อะไรนะ แต่นี่มันดู เทพเกินไป นะครับพอตาขาย ผีเสื้อปีกหัก ไปก็
Is that all?
ให้ ด้ามปืนของเลสก้าบ้าง เนาะ เล่นไปเปื่อยมานาน ของใช้คู่มือนะครับ ทำให้เขาสมบูรณ์แบบหน่อย โอเค
<laughs> Thank you.
ต่อไปก็
Is that all?
สต็อก TMT โอเคเขาจะมีด้ามปืนแล้วนะ
Thank you.
ลองดูมีแมปไหม ถ้ามีแมปนี้จะ ยัง มาดู 250,000 ก็อัพค่าพลัยได้อีก
What are you buying?
โอ้โห เลส9เป็น Exclusive นะครับ
Is that... <laughs> Thank you.
ไรเฟิล 80,000 ก็
Is that...
ซื้อไป
<laughs> Thank you.
TMT อีกนิดเดียว ก็ได้ TMP ระดับ master นะครับ ก็เข้าสู่โหมดหนึ่งเหมือนราวันเหมือนเดิม
1998.
รอบนี้ก็ไม่โชว์ skin อะไรมากมายนะครับ ตาก็จะโชว์การรีบผ่านเกม อันไหนพอเก็บได้ก็เก็บ อันไหนเก็บไม่ได้ก็จะผ่านไปเลย เสื้อเกราะก็มีอะไรทุกอย่างพร้อมนะครับ เลส9ก็ exclusive นะ ดอกเดียวร่วงนะครับ อันไหนพอเก็บได้ใกล้ๆนะครับ ก็จะเก็บ ตรงนี้ก็กระโดดไปเลย ส่วนใหญ่ คุณลูกหลานก็กระโดดไปตรงนี้นะ ก็ยิงก็ได้ โอเค ดอกเดียวน่าจะรอด น่าจะไม่รอด เอานี่ก่อน ขอให้แต่ยิงแม่นๆนะ อันไหน พอเก็บได้ในระยะไม่จวนตัวนะ ตาก็จะเก็บ วิ่ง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 นะครับ ยิงตัวนี้บ้างตัวนี้เกาะนี่จะมีอาวุธนะ ก็จำได้นะครับจากฐานหนึ่ง ตาก็บอกตลอดน้องหมาหมาชมรมคนรักน้องหมาหมา ถ้าไม่ช่วยนี่ บุญไม่ได้แน่นอน ตรงนี้ก็จะมีสมุนไพรสีชมพู โอเค ฉากตรงนี้จำได้ใช่ไหมครับระเบิดเราสามารถเข้าไปตรงนี้ ไม่ต้องไปยิงเสียปืน บางคนก็ไปตรงนี้นะ นี่แต่ระวังห้ามไปซ้ายนี่ไง กับดักเขาแอบไปตรงนี้ ผีพวกนี้ก็ง่ายแล้วแหละยิงทีเดียวก็น่าจะร่วง เพราะว่าปืนเลส9กลายเป็น Exclusive นะครับ แต่ต้องผ่านรอบแรกมาก่อนนะ ทุกด่านนะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนแรก แต่ต่างแค่ ยิงดอกเดียวแล้วตาย เพราะปืนได้อัพและพัฒนาขึ้นมา แต่ก่อนประมาณ4 ลูกถึง10นะตามระยะ ตาย มันก็ง่ายขึ้นนะครับ น่าจะตายแล้ว เห็นลูกๆหลานๆนะครับเล่น จบราวหนึ่งก็คือ หยุดไปเลยตาก็จะ เล่นราวสองให้ดูนะครับซึ่งไม่เคยมีที่ไหนทำ อาจจะมีมั้ง แต่น่าจะเป็นพวก ต่างประเทศหรืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ยังไม่ได้ศึกษาด้านนี้แฮนิการกลับมาอีกแล้ว ด่านนี้ตาจะทำเวลานะครับ ไม่เก็บ อันไหนไม่เก็บก็คือไม่เก็บนะครับ เอายายรู้ตัวยิงไปก่อน คือจะเป็นด่านที่จะวิ่งผ่านไปเลยแต่ต้องระวัง2จุดนะครับนี่ จะเอไอผีเลื่อย ยิงมันก่อน บางทีก็เสี่ยงนะครับถ้าไม่มีจุด safe zone ตาก็เลือกนี่แหละ เป็นปักหลักด่านตอนเกมวิ่งผ่านไปไม่ประมาทนะครับ บางอย่างประมาทเกินไปก็ไม่ได้โอเค เหมือนผีเลื่อยจะนอกแล้วอาวุธปืนช็อตกันก็ ยังคงความแสบอยู่ เฮ้ย ผีเลื่อยเจอดอกเดียวก็ร่วงเอาไปแอบส่อง โอ้ยมาอีกเพียบ โอ้ย ก็ลองไปเก็บของดู อาวุธพลังงานหรืออะไรต่างๆก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปเลย เฮ้ย มันไม่ยอมจนกว่าระฆังจะเปิด แต่จริงๆตาก็ เพิ่งอยากลองสูตรนี้นะครับ ก็ต้องเล่นจน ระฆังมันจะหมดเวลา น่าจะมาอีกเพียบนะครับ วิ่งมา ทำอะไรไม่ได้เลยด้วยสรรพวุธแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา เก็บมาจากราวแรก รอบแรกก็ ทำอะไรยาก เข้าไปเหมือนเดิม เอ้า กลับมา return ในฉากนี้อีกจริงๆ เก็บ shotgun ไว้ไม่เอา ว่าเรา up จนเป็น supervisor แล้ว ก็
Detrás de ti, imbécil.
ยังไม่เคยเล่นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอ้ มีผีเรื่อยมาอีก ตาก็งงเลย ปกติตรงนี้จะเป็น safe zone เนาะ ซึ่งตอนนี้เราลำบาก ต้องระวังตัวด้วย วิ่งตรงนี้ แต่ตอนนี้ตาไฟเลย โอเค ใช้ ไฟเผาก่อน เนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะพอ สรรพอาวุธทุกอย่างพอ เห็นไหมก็เสร็จแล้วก็ น่าจะเข้าไปเอาตรงนี้นิดนึง ที่อื่นตาก็ ไม่เก็บนะครับ ตาก็จะไปต่อเลยอันนี้คือ การทำเวลา อันไหนพอเก็บได้ครับ เนี่ยที่จริง ไปเอาปืนช็อตกันตรงนี้สรรพอาวุธก็น้อยนะ แต่คิดว่า ใช้ปืนที่มีประสิทธิภาพนี่ผ่านไปเลยได้นะ จะจนผ่าน chapter 1นะครับตาถึงจะ save โอเค พวกนี้ก็คงไม่เก็บแล้วนะครับมันจะได้ Punisher นะครับพวก <coughs> ที่ยิงไอ้ สีบลูสีฟ้า ก็วิ่งไล่เก็บอย่างเดียว ตอนนี้ก็สบายแล้วปืนมีประสิทธิภาพขึ้น ผีเทถังส้วมก็มา น้องหมาหมาที่ช่วยชีวิตเห็นไหมครับเขาก็ให้ไข่ ดอกเดียวสองดอกไว้ เขาก็ให้ไข่ เขาค่อยบอกนะครับว่ามีไข่ที่ไหนคอยไล่กัดหมาให้ ดีดีช่วยไปเถอะ เนี่ยเห็นไหมบลูก็จะไม่ยิงมันจะเสียเวลา ตาก็จะ โชว์ว่า เฮ้ย หมาให้ไข่อยู่แล้วหมาวิ่งไล่ไก่เนี่ยกัดไก่ จนไก่ ตกใจให้ไข่ออกมาได้สองฟองแล้วเห็นไหม ตัวนี้ก็ไฟเลย สอง ดอกก็น่าจะร่วง ว่าปืนมันมีประสิทธิภาพขึ้น มันก็ไม่ต้องพะวงน่าจะมี คุณตาอีกคนน่ะ วิ่งมา ง่ายขึ้นไหมครับ สองดอกน่าจะร่วงโอเค จะต้องยิงตรงๆนะ โอเคตรงนี้ โอเค ก็ได้สไปนอน โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวดูแมปก่อนมันให้ตรงนี้เป็นขุมทรัพย์ไหม เรายังกลับมาได้อีก เราพลาดตรงไหนนี่ โอ้ตาต้องวิ่งกลับไปเอาขุมทรัพย์ตรงนั้นดีนะครับ ถ้ามีแมปตรงนี้ ตาพลาดตรงนั้นไปแล้ว ไอในรอบแรกนี่ตาไม่พลาดนะแต่รอบนี้ มันจะเป็นสัญลักษณ์ดาว เนี่ย ตรงถังขี้นั่นเอง เราวิ่งไปเอาก่อนนะครับ เนี่ยแหละเป็นข้อดี สัญลักษณ์ในการเก็บขุมทรัพย์นะ ห้ามโอเพนเด็ดขาดห้ามกด X เด็ดขาดนะครับเพราะว่า สร้อยตัวนี้นี่จาก 10,000 จะเหลือแค่ หลักพัน ไปต่อ ตรงนี้ไม่เอานะครับตาวิ่งผ่านเลย เพราะว่าปืนเราอะไรก็ดีทุกอย่างทุกอย่างดีนะครับ เนี่ย แม้อาวุธจะน้อยแต่ บอกเลยว่า ประสิทธิภาพของปืนมันเพิ่มขึ้น เนี่ย ฉาก นี้นะครับบังคับให้ตายนะครับ บางทีตาอาจจะได้เล่นใหม่เนาะ ตาก็อธิบายมาตลอดว่า เหมือนบังคับให้ตาย เช่นเราก็วิ่งใส่ X มาสุดๆแล้ว X มาสุดๆแล้วก็มี เห็นไหมครับ เหมือนว่ารอบแรกนี่จะเป็นการบังคับตาย X มาสุดๆก็ ตั้งแต่เริ่มก่อนที่จะ เข้าฉาก คัตซีนนะครับ กดก็ สามเหลี่ยม X ก็ทำตามทุกอย่างนะครับแต่หมายถึงว่า เกมเขาอยากประกาศให้รู้นะครับว่าเขายาก แต่เราทำสมบูรณ์แบบมาทุกอย่างเนาะ มาตายเนี่ย ตากด X ไว้ตลอด เสียงปัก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 ในเกม เหมือนเขาให้รู้ว่าเกมนี้ไม่ได้ง่าย เนี่ย บางทีก็เลี่ยงไม่ออกเลย อันไหนพอเก็บได้ตาก็จะเก็บ อันไหนไม่พอเข้าไปตาก็จะไม่เข้า รอบนี้นะ เพื่อให้ผ่านใน แต่ละ chapter มาเนี่ย5 chapter เนาะ 5.1.2.3 อย่างนี้ ให้มันมี chapter ในการดูน้อยที่สุดนะครับ โอเค ก็แต่ก่อนก็ต้องระวังนะครับ เนี่ย ลูกเดียวก็ตายแล้วดูไอ้หัวล้านนี่ก็ต้อง จับให้ระวังโอเคนะครับ ยัง จะประมาทยิงพวกนี้ก่อน เดี๋ยว คือจะวิ่งผ่านไปเลยนะครับบางอย่าง ถ้าเข้าไปมุมนั้นก็ดีอยู่ก็จะได้ของเยอะแต่ไม่เข้านะก็จะวิ่งผ่านไปเลย เดี๋ยว โอเค ต้องระวังกับดักตรงนี้ก็มีเริ่มมีกับดัก ไอ้ตรงนี้ วิ่งหลบไปก่อน อย่าประมาทนะครับตรงนั้น มันมีตัวเขวี้ยงระเบิดออกมา ว่าจะผ่านไปเลย chapter 1.1 แล้วก็ อดใจไม่ไหว ก็จะ อธิบายและสาธิตให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะ เนี่ย มันอยู่ประมาณผีระเบิดหลายตัว เนี่ย เฮ้ย หรือเราใช้ เห็นไหมครับ น่าจะมีอีกตัวไหม มี มันหลอกนะจริงๆไอ้ ที่เรายิงไอ้ก่อนเข้ามาเนี่ยตัวหนึ่ง มันก็น่าจะถือระเบิดด้วยลองเสี่ยงเข้าไป เนาะ ไม่ได้จริงๆนะเห็นไหม นี่แหละความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย อย่างว่านะ จริงๆว่าจะวิ่งผ่านไปเลยนะแต่ ก็ สาธิตให้ดูอีกรอบ ไป เกือบ 20 กว่านาทีนะครับ chapter 1.1 ยังไงก็จะไม่ให้เกิน ครึ่งชั่วโมง โอเค เปิดอีก นี่ว่าจะเก็บกับประยุทธ์นะครับต้องปรับตรงนี้เนาะ ลองดู รวมกับการบรรยายภาพของ ตานะครับ ฉากคาซีนนี่นะให้ระวังลูอิส หลังจาก save ตาก็จะ save ก่อนนะครับใช้เวลา22 นาทีเนาะ ถ้าว่างยังไงกลับจากญี่ปุ่นนะครับ หรือพรุ่งนี้เช้ามีแรงนะครับตาก็จะ มาเล่นให้ดูอีกนะครับใน Resident Evil 4 นะครับ รอบ2นะครับ